การจำหน่ายกิ่งพันธุ์ของสหกรณ์การเกษตรบางกรวย จำกัด สืบเนื่องจากโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วางระบบการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่ง ภายหลังการประชุม เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปแนะนำ ส่งเสริม และติดตามความก้าวหน้าของโครงการที่เกิดขึ้น และได้มีการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วางระบบการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่สองขึ้นอีกครั้ง จากความร่วมมือดังกล่าวจึงเกิดเป็นแคตตาล็อกประชาสัมพันธ์ การจำหน่ายกิ่งพันธุ์ของสหกรณ์การเกษตรบางกรวย จำกัด ขึ้น
สวัสดีครับ ผมอภินันท์จันทร์สวยครับ เป็นประธานของสหกรณ์การเกษตรบางกรวยจำกัดครับ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับ สู่แปลง รวบรวมและก็แปลงของเกษตรกร ครับ สมาชิก ของสหกรณ์การเกษตรบางกรวยครับ ของเรามีแปลงไม้ผลนะครับ ไม้ผลเด่นๆ แปลงนี้เราจะมีหลายอย่าง เช่นมะม่วงสายพันธุ์ต่างประเทศ แล้วก็มะม่วงสายพันธุ์โบราณครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นมะม่วงของต่างประเทศครับ ตรงนี้เราเอามาปลูกในเมืองไทยนะครับ เป็นมะม่วงที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เราเอามาปลูก จนได้ผลผลิตในประเทศไทยแล้วครับอ่าอันนี้ก็คือสายพันธุ์ของทาโยโนะนะครับ หรือ ในเมืองไทยเขาจะเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ ในต่างประเทศในญี่ปุ่นเนี่ยราคาจะสูงมากสำหรับมะม่วงสายพันธุ์นี้เราเอามาปลูกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็สามารถจะมีผลผลิต แล้วก็ จำหน่ายทั้งสายพันธุ์ แล้วก็จำหน่ายทั้งผลผลิตนะครับ ก็เราก็ขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์แล้วก็ ให้สมาชิก ของเกษตรกรของสหกรณ์เราเนี่ยครับ ได้เอาไปปลูกแล้วก็รวบรวมสายพันธุ์มา แล้วก็ทำมาเป็นสินค้าของสหกรณ์การเกษตรบางกรวยครับ หลายๆ สายพันธุ์ครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสายพันธุ์ต่างประเทศของไต้หวัน ไต้หวันนี้ก็จะมีพันธุ์ แดงจักรพรรดินะครับ มีแดงจักรพรรดิมีน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ มีงาช้างแดงนะครับ แล้วก็มี กุ้ยเฟยไซซีนะครับ และไข่มุกแดง อีกหลาย ๆ สายพันธุ์ที่นำเข้ามาทดลองนะครับ สายพันธุ์เรามีสินค้าอีกตัวหนึ่งนอกจากเป็นสินค้าที่อุปโภคบริโภค ก็เป็นกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์มะม่วง แล้วก็ถ้าเป็นมะม่วงสายพันธุ์โบราณนะครับ สายพันธุ์ที่ ได้จด จี ไอ ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขึ้นชื่อสำหรับ มะม่วงยายกล่ำนะครับ ก็อร่อยรสชาติอร่อยมาก มะม่วงพรามขายเมียนะครับ ของสหกรณ์การเกษตรบางกรวยจำกัดของเราก็มีกิ่งพันธุ์แล้วก็มีผลผลิตจำหน่าย แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เรามีมะม่วงสายพันธุ์โบราณ ครับคือน้ำตาลเตา และก็อกล่องกะทิหอมจำหน่ายโดยผ่าน ช่องทางของสหกรณ์การเกษตรบางกรวยครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เรามีข้อมูลในการปลูกทุเรียนปลูกมะม่วงและปลูกพืชอื่นๆครับซื้อกิ่งพันธุ์ให้เราของเราเนี่ยครับ เราก็จะให้ความรู้ นะครับ แล้วก็ให้เทคนิควิธีการปลูก ครับ